วันนี้ในตู้เย็นมีกุนเชียงที่แม่ส่งมาให้ครับเราจะมาทำข้าวอบกุนเชียงสิ้นเดือนสไตล์ในหม้อหุงข้าวกันครับ เรียบร้อยครับผมข้าวอบกุนเชียงสิ้นเดือนสไตล์ หน้าตาสีสันน่าทานใช้ได้เลยครับ ข้าวมีรสชาติจากที่เราปรุงเอาไว้ตอนแรกกลมกล่อมดีครับ ได้รสสัมผัสหนุบหนับของกุนเชียงงานนี้สอบผ่านสบายๆเลยครับผม ถ้าคุณมีเนื้อสัตว์หรือผักอย่างอื่นเพิ่มเติมลงไปในข้าวอบนะครับก็จะทำให้ดูน่าทานขึ้นดูแลวท่องไว้นะครับถ้าต้นเดือนอยู่ได้ปลายเดือนก็ต้องอยู่ดีครับพบกันใหม่ใน Super Salaryman คลิปหน้าครับสวัสดีครับ